สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ สิบสอง เมษายน หกห้า ทองขึ้นต่อเนื่อง อัปเดตล่าสุด ทองคำแท่งค่าบวกค่าบล็อก ทองรูปพรรณบวกกำเหน็จ สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ สิบสอง เมษายน หกห้า นะครับ ในส่วนของราคาทองคำวันนี้ปรับเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ซึ่งวันนี้ปรับบวกมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่งผลให้ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ขายออกที่ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สามหมื่นห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท สี่สิบ สตางค์ และขายออกที่ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ราคาทองโลก Gold Spot อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ ดัชนีดอลลาร์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด และค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสาม บาท หกสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์ครับ ต่อไปก็จะเป็นราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียม และราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย ซึ่งแต่ละร้านจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น ส่วนลด และลวดลายนะครับ และในช่วงสงกรานต์นี้ ท่านผู้ชมที่เดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ และขอให้ปลอดภัยนะครับ ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จนะครับ มีความสุขมากๆ สมหวังดังปรารถนา แฮปปี้วันสงกรานต์ครับ สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ